สถานการณ์การเมืองรุนแรงดุเดือดในแง่อารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่มีการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญไปสังคมมองเหมือนกับว่าคนชักใยเรื่องนี้คือพลเอกประยุทธ์ขณะที่พลังประชารัฐยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นคนชักใยแล้วแต่ผู้ชมเชื่อแล้วกันนะครับว่าเชื่อใครระหว่างมุมมองแรกคือการคว่ำเกิดโดยวุฒิสมาชิก250คนซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นคนตั้งและเกิดโดยพรรคพลังประชารัฐซึ่งพลเอกประวิตรเป็นคนตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ชักใยนะครับนี่คือมุมมองแบบที่หนึ่งที่คนจำนวนมากเชื่อส่วนมุมมองแบบที่2คือมุมมองที่พลังประชารัฐพยายามบอกว่าพลังประชารัฐคว่ำเองชงเองกินเองพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเชื่อใครนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับบรรยากาศของสังคมที่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนอยู่เบื้องหลังการคว่ำรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเยอะแล้วทำให้สถานการณ์อารมณ์ทางการเมืองเนี่ยดุเดือดรุนแรงนะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมรับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอารมณ์สังคมเชื่อแบบนั้นนะครับเกิดเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นก็คือบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยวันนี้ก็พลเอกประยุทธ์ก็ทำงานของตัวเองปกติไปต้องชมพลเอกประยุทธ์เรื่องหนึ่งคือไม่ได้พยายามจะเปิดทำเนียบเป็นสถานที่จัดปาร์ตี้วันเกิดนะครับแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยก็มีนายทหารเนี่ยไปอวยพรวันเกิดให้กับพลเอกประยุทธ์นะครับกลุ่มอื่นไม่มีแต่มีแต่ทหารเข้าไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอทหารผมพูดผิดจริงๆมี2คนทำด้วยนะครับคือคุณธนากรกับคุณโบ้นะครับ2คนนี้เอาพวงมาลัยไปไหว้พลเอกประยุทธ์นะครับในช่วงก่อนวันก่อนจะเข้างานนะครับดังนั้นก็มีคนอื่นด้วยเนี่ยนะครับนอกจากทหารคือคุณธนากรและคุณโบ้เนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยขณะที่พลเอกประยุทธ์อยู่ในทำเนียบเนี่ยมันมีเสียงซึ่งทำให้พลเอกประยุทธ์หงุดหงิดหัวใจเหลือเกินดังขึ้นมาก็คือเสียงประยุทธ์ออกไปยกเลิก112แล้วก็โห่ไล่พลเอกประยุทธ์ดังเข้ามาขณะที่รถนายกและรถของผู้มีอำนาจทั้งหมดเนี่ยเข้ามาในบริเวณทำเนียบนะครับทำให้พลเอกประยุทธ์ออกอาการฉุนจัดสั่งตำรวจให้ไปตามตัวทันทีว่าใครเป็นคนถ่ายตามล่าถ่ายคลิปหาตัวตนมาให้หมดไม่รู้ว่าจะหาเรื่องดำเนินคดีเขาหรือเปล่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมาพูดเรื่องพลเอกประยุทธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อครับ สถานการณ์การเมืองเดินหน้าสู่ความตึงเครียดมากขึ้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้ล้มการแก้รัฐธรรมนูญไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคพลังประชารัฐและวุฒิสมาชิกซึ่งลากเส้นไปก็ไปจบที่พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ต่อให้พลังประชารัฐจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ชักใยก็ตามแต่ว่าความเชื่อของประชาชนประชาชนมีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับคนจำนวนมากเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ชักใยเหตุผลที่เชื่อเพราะว่าพลังประชารัฐเกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรวุฒิสมาชิก250คนเกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์ยิ่งไปกว่านั้นการไม่แก้คนที่ได้ประโยชน์โดยตรงคือพลเอกประยุทธ์ซึ่งจะสามารถรักษาโอกาสในการที่ตัวเองจะผูกขาดเก้าอี้นายกไปจนถึงปี 2570 ผ่านวุฒิสมาชิกซึ่งตัวเองตั้งเองชงเองกินเองมากับมือ250คนตั้งน้องตั้งเพื่อนร่วมรุ่นตั้งรุ่นพี่จปรมาเลือกตัวเองเป็นนายกเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์โดยตรงดังนั้นคนก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับคนไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าปรากฏมีอดีตนายกคนหนึ่งออกมาบอกด้วยว่าการที่ มีการคว่ำการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าประชาธิปัตย์เนี่ยออกมาบอกว่าเสียดายนะครับที่มีการคว่ำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นจะทำให้สภาเนี่ยเป็นเวทีในการแก้ไขปัญหาของประเทศหลังจากนี้การแก้รัฐธรรมนูญจะเป็นเรื่องยากนะครับคนจำนวนมากเห็นจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญอึดอัดแทนที่สภาจะเป็นทางออกก็ไม่ได้ประชาชนจะเลือกสสรเลือกคนมารัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาว่ากลไกตามรัฐธรรมนูญไม่ยอมทำงานภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับมีโอกาสจะส่งให้เกิดการชุมนุมมากขึ้นเพราะเมื่อการแก้ปัญหาตามระบบทำไม่ได้คนก็ต้องไปแสดงออกในทางอื่นนะครับผู้สื่อข่าวพยายามถามต่อว่าคิดยังไงกับการชุมนุมคุณอภิสิทธิ์บอกว่าแม้พลังการเคลื่อนไหวของมวลชนจะดูอ่อนกำลังลงแต่คนที่สนับสนุนข้อเรียกร้องนะครับรัฐธรรมนูญหรือเรื่องอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงความคิดนับวันคนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาก็จะโน้มเอียงไปในทิศทางที่เห็นด้วยกับผู้เคลื่อนไหวหากไม่ตอบสนองอะไรเลยก็เหมือนกับจะรอระเบิดเวลายิ่งสะสมประเด็นความขัดแย้งทำให้สถานการณ์อนาคตน่าเป็นห่วงมากขึ้นนะครับสโลแกนเลือกความสงบจบที่ลุงตู่นั้นถ้าเป็นแบบนี้ความสงบไม่น่าจะจบลงสังคมไม่ได้ลดความขัดแย้งลงคนชุมนุมอาจจะลดลงแต่คนที่เห็นว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างกับทวีมากขึ้นเรื่อยๆถ้าพลเอกประยุทธ์คิดแต่รักษาอำนาจก็ไม่ได้ตอบโจทย์ประเทศนะครับผู้มีอำนาจจะตัดสินใจอย่างไรก็เป็นบททดสอบว่าจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งนะครับนี่คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายเก่าของคุณประยุทธ์นะครับ สอนพลเอกประยุทธ์เอาไว้จะฟังหรือเปล่าไม่มีใครทราบนะครับแต่ว่าที่ทำเนียบเนี่ยครับอย่างที่บอกให้ท่านผู้ชมฟังก็คือว่าขณะที่เวลา 8:48 น.รถขบวนนายกเข้าถึงทำเนียบรัฐบาลทางประตู 2 สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับมีการชุมนุมของประชาชนหมู่บ้านทะลุฟ้าซึ่งก็ชุมนุมกันมาหลายวันแล้วเนี่ยเขาก็ตะโกนผ่านเครื่องขยายเสียงว่าประยุทธ์ออกไปและอีกคำหนึ่งเนี่ยเป็นคำขวัญของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ จงพินาศจุดๆๆจงพินาศแล้วก็ประชาราษฎร์จงเจริญรวมทั้งตะโกนให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 มากกว่า 10 นาทีชู 3 นิ้วก่อนที่เหตุการณ์จะสงบไม่มีความวุ่นวายอะไรนะครับแต่ว่ามีรายงานข่าวว่าเสียงตะโกนของผู้ชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ดังต่อเนื่องนั้นมันเข้าไปถึงทำเนียบเข้าไปถึงในตึกไทยคู่ฟ้านะครับในช่วงเวลาที่มีคนทยอยเข้าอวยพรวันเกิดพลเอกประยุทธ์ทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นพูดด้วยความหงุดหงิดว่าให้ถ่ายรูปทุกคนอัดวิดีโอไว้ด้วยว่ามีใครพูดอะไรบ้างนะครับคำถามคืออะไรทำให้ประชาชนไม่พอใจพลเอกประยุทธ์ถึงขั้นโห่เสียงดังเข้าไปในทำเนียบแบบนี้เรื่องนี้อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องการเอาชาวบ้านบางกลอยกลับไปที่พื้นที่นะครับแล้วทันทีที่ชาวบ้านบางกลอยกลับไปความต้องการของชาวบ้านบางกลอยคือกลับไปอยู่ใจแผ่นดินพอชาวบ้านขึ้นรถออกจากทำเนียบปุ๊บพลเอกประยุทธ์ประกาศทันทีว่าพวกบางกลอยไม่มีทางกลับไปอยู่ใจแผ่นดินสังคมฟังแล้วก็อ้าวนี่นายกโกหกประชาชนนะครับประชาชนยอมกลับเพราะคิดว่าจะได้กลับบ้านแต่พอประชาชนออกจากทำเนียบนายกบอกทันทีว่าไม่ได้กลับบ้านนะครับแรงเหวี่ยงนี้ทำให้มันเกิดความตึงเครียดในหมู่ประชาชนจำนวนมากซึ่งรู้สึกว่านายกไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนและเรื่องนี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะว่า คุณประสานหวังรัตนปานีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่พลเอกประวิตรส่งไปที่บางกลอยนะครับก็ไปที่บางกลอย แล้วคำพูดคำจาทั้งหมดส่อไปในทางดูหมิ่นดูแคลนชาวบ้านนะครับว่าชาวบ้านบางกลอยไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเองไปชุมนุมหน้าทำเนียบเพราะถูกคนอื่นหลอกใช้รวมทั้งมีการพูดต่อหน้าชาวบ้านแบบที่ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับจับไมโครโฟนข้างเดียวติดนิสัยเหมือนพลเอกประยุทธ์นายตัวเองไปไหนจับไมค์คนเดียวคนอื่นห้ามพูดแล้วก็ด่ากราดชาวบ้านว่าพวกคุณเนี่ยเคยขึ้นไปใจแผ่นดินหรือเปล่าผมขึ้นคอปเตอร์ไปแล้วต้นกัญชาเต็มไปหมดอยู่บนคอปเตอร์ยังเห็นว่าต้นกัญชาเต็มพอชาวบ้านฟังแล้วเอะใจว่าเอ๊ะต้นกัญชามันเตี้ยมันจะเห็นได้ยังไงอยู่บนคอปเตอร์นะครับคุณ เนี่ยนะฮะคุณประสานก็บอกว่าก็ไม่รู้ล่ะผมเห็นแล้วกันนะครับแล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็แสดงท่าทีไม่พอใจคุณประสานก็อบรมสั่งสอนชาวบ้านนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยเมตตากับชาวบ้านมากนะครับขอให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับตระหนักในความเมตตาของรัฐบาลเราฟังเสียง โห่พลเอกประยุทธ์แล้วถ้ามีเวลาก็ลองฟังเสียงที่คนของพลเอกประยุทธ์ไปอบรมสั่งสอนชาวบ้านรวมทั้งกล่าวหาว่าชาวบ้านปลูกกัญชาแล้วก็ตัวเองเห็นต้นกัญชาจากเฮลิคอปเตอร์ดูครับ
ปลูกไร่กัญชาผมถ่ายรูปมาเมื่อกี้ผมลงไปดูเมื่อกี้นี้ ใคร
พระเจ้ามาทาลาสุกตีละลาอัคและเก็บภาษาก็สุกตีละจ้ะ
ไปถ่ายที่อื่นเดี๋ยวไปกับผมอีกรอบไหม เดี๋ยวน้องขึ้นฮอไปกับผมอีกรอบไหม ไปเลยเดี๋ยวไปกับผมผมเป็นคนที่พูดอะไรและทำจริง นี่ผมไปฮอมาแล้วไปถึงใจแผ่นดินข้างบน ไปถ่ายรูปมาหมดแล้วทุกที่ ป่าข้างบนที่ถูกเผาเกลี้ยงไปเนี่ยยังมีเยอะแยะเลย นะ เดี๋ยวคุณใจเย็นๆคุณฟังผม
ต้นกระทานี่สูงประมาณไหนคะที่ท่านไปเห็น
สูงแต่เราลงไม่ได้มันเครื่องมันเป็นหุบตรงนั้นเข้าใจไหม
คือชาวบ้านเพิ่งกลับไปทำไร่หมุนเวียนนะคะ
ไม่รู้ผมนึงถามว่าใครปลูกกัญชาตรงนั้นน่ะ
คือส่วนมากชาวบ้านไม่
คุณต้องจำอย่างนะ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเมตตาพวกเรามากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยพาไปทุกจุดเลยตั้งแต่นู่นเลยใจกลางแผ่นดินของคุณข้างบนนู่นเลย นะ แล้วก็ไปดูทั้งหมด ผมเก็บภาพไว้หมดนะ ถ้าน้องยังไม่ได้ขึ้นไปเนี่ย น้องอย่าเถียงกับผม แต่ถ้าน้องจะเถียงง่ายนิดเดียวเดี๋ยวบินไปด้วยกัน นะเข้าใจไหม นี่คือความจริงไม่ใช่ผมพูดให้คุณฟังไหนผู้แทนแกนนำของพีมุกมาด้วยผมอยากจะชวนขึ้นไปจังเลย ไหนยกมือหน่อยได้ไหมฮะขอทราบหน่อยกรมทรัพย์นี่เข้ามาดูแลอยู่อุทยานมาดูแลเราอย่างดี นะมีที่ทำกินมีน้ำไฟมีทุกอย่างพร้อมมีโรงเรียนให้ลูกหลานเรา มีอินเทอร์เน็ตใช้ฟรีอีกนะ ผมเนี่ยเกษียณมาจนทั้ง70เนี่ยผมยังมีที่ไม่ถึง2 ไร่เลย เห็นไหม ยังมีไม่ถึง2 ไร่เนี่ยคุณมีได้ที่ทำกินคนต้อง7 ไร่เห็นไหม เนี่ยรัฐบาลให้ความเมตตาขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นมายุแย่มายุยงเราอย่าไปฟังเขามันคนนอกมาจากไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยเอาพวกคุณเนี่ยลงไปกรุงเทพเนี่ยแล้วเป็นไง พอถึงเวลาเนี่ยหนีไปไหนก็ไม่รู้นะปล่อยให้พวกคุณเคว้งอยู่งั้นจะทำไงเราก็ต้องเอารถบัสมาส่งกลับมาที่นี่นะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปฟังเสียงเต็มในเพจ Overview นะครับ มีท่อนหนึ่งคุณประสานพูดดีนะครับ ดีจนผมอยากไปเป็นชาวบ้านบางกลอยเลยนะครับ คุณประสานเนี่ยพูดต่อหน้าชาวบ้านว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ดินยังมีไม่ถึง2ไร่ พวกชาวบ้านบางกลอยเนี่ยมีที่ตั้ง7กว่าไร่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีด้วยเป็นชาวบ้านบางกลอยดีกว่าเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเยอะนะครับ ก็ อาจจะเป็นเหตุนี้ทำให้คนไปโห่ไล่พลเอกประยุทธ์นะครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview ทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV เว็บไซต์ voicetv.co.th โทรทัศน์ช่อง 75 และแอปพลิเคชัน Twitch ครับ สวัสดีครับ